นับเป็นบุญของเก้าแล้วก็รัชกาลที่ 10 นะคะ นับว่าเราเป็นข้าราชการแล้วก็ประเทศชาติของเรานะคะนับเนื่องมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆท่าน
ท่านประธานที่ต่อเทียนบริเวณด้านล่างให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการในพระมหากรุณาธิคุณ 2 วินาที หลังจากนั้นนะครับจะสั่งถวายความเสร็จพิธี
บพิตรนั้นทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ พระราชกรณียกิจอันหนักเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์อัจฉริยภาพด้านดนตรีอย่างสูงส่งอีกด้วย 30 หรือจะเป็นพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก
วันทยาหัตถ์ ตำรวจ และหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน
คนที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทบพิตรในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าต่างน้อมจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อร่วมกันแสดงหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ รัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ ได้ดำเนิน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปของปวงพสกนิกร ที่ดำรงตน เพื่อสร้างประโยชน์สุข ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรรักยิ่ง ของปวงชนชาวไทย ตราบ
รอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง เป็นแรงศรัทธาแรง
เห็นแล้ว มีกำลังใจมากขึ้น นึกถึงคุณ
เป็นภาพจำงดงาม จึงขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ถ้าทรงเป็น
มือลง
การโควิดนะคะซึ่งเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยนะคะ
สักครู่
ถึงแม้ว่าเราจะรับราชการหรืออยู่นอกราชการแล้วก็ตามนะคะเราสามารถทำได้ในทุก
ในชีวิตนะครับดูภาพพระราชกรณียกิจนี้